โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี สภานักเรียนเป็นกิจกรรมหนึ่งของนักเรียน ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยพัฒนาโรงเรียนไปตามกระบวนการนิติธรรม และเป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังทัศนคติ ค่านิยม ความเป็นประชาธิปไตย มีจิตวิญญาณในการใช้ธรรมาภิบาล เพื่อให้นักเรียนเติบโตเป็นพลเมืองดีของสังคมและประเทศชาติ ด้วยความตระหนักโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ได้ขับเคลื่อนสภานักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้บทบาทหน้าที่ความเป็นพลเมืองและวิถีประชาธิปไตย ได้แก่ การเป็นผู้นำในการปฏิบัติกิจกรรม เพื่อส่วนรวมตามหลักธรรมาภิบาล ปกป้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของตนเอง โดยใช้กระบวนการประชาธิปไตยและแนวทางสันติ ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในกิจกรรมจิตอาสาที่เป็นประโยชน์ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สืบสานความรู้ ภูมิปัญญา อนุรักษ์วัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของชาติ เป็นผู้นำเพื่อการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนในสังคม ประสานและปฏิบัติงานร่วมกับทุกหน่วยงาน องค์กรชุมชนต่างๆ รณรงค์ให้นักเรียนทำความดี เพื่อเป็นประโยชน์ต่อโรงเรียน มาตรการในการดำเนินงาน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ดำเนินงานสนับสนุนส่งเสริมการจัดกิจกรรมสภานักเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนปฏิบัติกิจกรรมตามหลักธรรมาภิบาล เช่น การเลือกตั้งประธานสภานักเรียนรูปแบบออนไลน์ การเลือกตั้งประธานสี การเลือกตั้งหัวหน้าห้อง การประชุมสามัญ คณะกรรมการสภานักเรียนปีการศึกษา 2565 2. โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ดำเนินงานส่งเสริมสนับสนุนสภานักเรียน ได้มีโอกาสจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เช่น พิธีอำลาเตรียมพัฒน์ พิธีรับวุฒิบัตรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และพิธีที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือ พิธีประดับเข็มพระเกี้ยว ประจำปีการศึกษา 2565 พระเกี้ยว เป็นตราประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่เรียกว่าตราจุลมงกุฎ ซึ่งแต่เดิม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดเครื่องหมายพระเกี้ยว เป็นตราประจำโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระองค์ และเมื่อทรงสถาปนาเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตราพระเกี้ยวประจำโรงเรียนก็สืบทอดเป็นตราประจำมหาวิทยาลัยต่อไป การใช้หมอนรองพระเกี้ยวเป็นสีชมพู ก็ด้วยเป็นวันอังคาร อันเป็นวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การใช้เครื่องหมายพระเกี้ยว เป็นเครื่องหมายประจำสืบเนื่องจากเดิมที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาในปัจจุบัน เป็นโรงเรียนที่สังกัดอยู่กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้กำหนดให้นักเรียนชายใช้เข็มพระเกี้ยวทอง นักเรียนหญิงใช้พระเกี้ยวเงิน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ก็ได้รับพระบรมราชานุญาต ให้ใช้เครื่องหมายพระเกี้ยวเป็นตราประจำโรงเรียน เช่นเดียวกันสามารถกล่าวได้ว่า เครื่องหมายพระเกี้ยวเป็นตราประจำพระองค์ อันมีที่มาจากพระนามว่าจุลจอมเกล้า แห่งองค์พระผู้พระราชทานกำเนิดการศึกษาของไทย 3. โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ส่งเสริมสนับสนุนสภานักเรียนสร้างเครือข่ายสภานักเรียน ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศ เครือข่ายระดับจังหวัดคือสหพันธ์นักเรียนแกนนำจังหวัด ประกอบด้วย โรงเรียนนารีนุกูล โรงเรียนลือคำหารวารินชำราบ และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ส่วนในระดับประเทศ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ได้ทำ MOU ร่วมกับโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการทั้งหมด 19 โรงเรียน และได้เข้าร่วมโครงการค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำ นักเรียนโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ณ นครริมขอบฟ้า เมืองโบราณ จังหวัดสมุทรปราการ นายณสุกิจเกตกุล ประธานสภานักเรียน ได้รับเกียรติกล่าวขอบคุณรองผู้ว่าจังหวัดสมุทรปราการ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 จากการประกวดการแต่งกายทีมงานวัด 4. โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนสภานักเรียน สร้างเครือข่ายร่วมกับชุมชนองค์กรต่างๆ โดยวิธีที่หลากหลาย อาทิเช่น การอบรมการขับเคลื่อนกิจกรรมเสริมสร้างพลเมืองคุณภาพในสถานศึกษา โครงการสร้างจิตสำนึกที่ดีวิถีประชาธิปไตย จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมอบรมถนนสายวัฒนธรรมจังหวัด ร่วมกับสภานักเรียน และสภาจังหวัดอุบลราชธานี ณ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี 5. โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนสภานักเรียน ส่งเสริมค่านิยม 12 ประการ ให้ผู้เรียนมีจิตสาธารณะ เช่น ช่วยเสิร์ฟน้ำ ทำความสะอาดวัด และจัดตกแต่งสถานที่ในงานและพิธีสำคัญ 6. โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนสภานักเรียน ให้รู้จักแสดงมุทิตาจิต คือทำภาวะจิตใจอันน้อมไปสู่การมีความชื่นชม ยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีหรือมีความสำเร็จ เช่น การจัดกิจกรรมแสดงมุทิตาจิตให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา ในโอกาสเกษียณอายุราชการ ท่านรองนราชัยรวมแก้ว และแสดงความยินดีกับเด็กชายแทนไทยแก้วมูล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่ได้รับรางวัลแชมป์โลกจักรยานล้อเดียว ระดับเหรียญทองมาราธอน 10 กิโลเมตร และสปีด 100 เมตร จากประเทศฝรั่งเศส 7. โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนสภานักเรียน ให้สภานักเรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมค่านิยม 12 ประการ คือรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เช่น กิจกรรมรักแม่ ปลูกกาแฟ 999 ต้น โดยท่านดร.สุภชัย ศรีล่า ที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในการปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้า เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 8. โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนสภานักเรียน ให้รู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ ได้จัดกิจกรรมเวรประจำวัน ให้คณะกรรมการสภานักเรียน ได้ตรวจความเรียบร้อยอาคารเรียน ติดตามนักเรียนที่อยู่ตามอาคารเรียน ให้เข้าร่วมทำกิจกรรมหน้าเสาธง และกักแถวนักเรียนมาสายร่วมกับคุณครูเวรประจำวัน 9. โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี มีการนิเทศติดตามประเมินผลการดำเนินงานของสภานักเรียนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทราบถึงความสำเร็จของกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี วางแผนสนับสนุนการดำเนินงานร่วมกับสภานักเรียนอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมสภานักเรียนตามวิถีประชาธิปไตย หลักธรรมาภิบาลให้สอดคล้องกับหลักค่านิยม 12 ประการ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และหลักเศรษฐกิจพอเพียง